ส่องโมเมนต์ณเดชน์ญาญ่าสวีทข้ามประเทศตื่นเต้นร่วมยินดีหมากคิม คู่รัก NY บินลัดฟ้า landing สู่ประเทศอิตาลีแล้วเรียบร้อยสำหรับณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา เพื่อเตรียมตัวร่วมงานแต่งงานของเพื่อนซี้หมากปริญและคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริ ซึ่งจะขึ้นวันที่ 14 กันยายนณริมทะเลสาบเลคโคโม งานนี้ณเดชน์และญาญ่าต่างพร้อมจะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว และกล่าว speech แต่ก่อนถึงวันงานคู่รัก NY ก็ขอสวีทหวานเติมรักกันและกัน กุมมือกุมใจเดินเที่ยวชิวๆ ขณะที่สาวยาย่าก็ได้อวดลุคสุดน่ารักชวนใจว้าวุ่น แต่งเรียบๆ แต่จะมองมุมไหนก็สวยจึ้งสมกับเป็นแฟนพี่แบร์จริงๆ